ตีสองยี่สิบสาม เราจะไปไหนเราจะไปไหน
ด้านซ้าย
ไปกันเลย
ไม่เอาสักสิบโมงเลย ออกจากปั๊มก็เอาอีกแล้ว
ยัง
ไม่ได้ดูชาวบ้านชาวช่องเขาทำอะไรเลยแบบ เดี๋ยวจะไปผีตาโขนด้วยไง
ข้างหน้ามีปั๊มมีไหม
ทำไม โอ้อะไรครับเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย
อุ้ยสภาพ พี่ดูดิว่าเขาอัดกันมาได้ยังไง
บ่ เมียนมือไปสันดอนในสาดวก น้ำยกมาทางมันที่พามเท่า โอ้บ่หอดดอกครับว่าโอ้เป็นยัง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  เท่าไหร่ไอ้พามไอ้พามเมื่อกี้ไอ้พามมา
เอ้ยเป็นบอก
กระพามมาไอ้นางมัสซีมันขโมยนางมัสซีมาเมื่อกี้เป็นไงติง
ใช่โอ้ยโคตรชิวอะ
วันนี้ เรามาทริปอะไร
ทิป ทิปอะไร
เราพาไปดูผีตาโขนไง
ใช่
แล้วก็ทริปนี้เราจะมาแบบ
แบบ งบประหยัด
คนละ
คนละร้อย
นี่เป็นไง เอานี่บรรยากาศ อุ้ยเย็น
เย็นเย็น
เย็นดี แต่จะไปหากินข้าวกัน
ใช่เรายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนไหนยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอน
แต่ว่าเรา เราลดหุ่นเราลดหุ่นกัน
โอเคไปดูกันเลย
ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ <laughs> อ๋อเขาน้ำหนาวนะคะเราคิดแกล้งจำไม่ได้ ชอบบรรยากาศเวลาไปรำไปไหน บรรยากาศโคตรดีอะครับ
ชุ่มฉ่ำเลย
ให้ทุกคนดูนี่
โอ้โหสะพานน่ากลัวนะ
มันน่าเออมันน่ากลัวพี่ ความมันแบบ
ว่ามันตกไอ้อะไรนะเขาเรียกว่า
มันเหมือนมันลุกเข้าไปเมีย
เออ
เย้เราถึง เราถึง
สะพานถึงไง สะพานห้วยตอง
อ๋อ เอ้ยเธอ
จะเป็นสะพานที่ แบ่งเส้นระหว่าง ที่ไหนนะภาคเหนือกับภาคอีสาน
เหรอ
ใช่แล้ว
เอาเรามาภาคเหนือเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่เหรอ
ดูไป จอดไหม ถ่ายรูปปะ
แล้วแล้วตอนกลับเราจะได้ผ่านตรงนี้ไหม
เราได้ผ่านอยู่แต่มันค่ำน่าจะค่ำหรือปะ มืดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เริ่มปวดท้องว่ะ
เอา
ใกล้แล้ว เอ้ายังไม่เปลี่ยนเสื้ออีก
โอเคเราไปดูตอนเราอยู่ตรงตรงนั้นตรงนั้น เย้เราแปลงร่างแล้ว เราใส่เสื้อสีดำ
ได้ ได้ได้เอาเดี๋ยว เอาอย่างนี้เลยปะปะถ้างั้นเอาอย่างนี้เลยก็ปะ Let's go
Go go ไปทุกคนเราแบบไปดูสะพานห้วยตองกัน
เดี๋ยวดิ พาไปเที่ยว
แต่ว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
อันนี้เหมือนเหมือน <laughs> ไหวไหม
ไม่ไหวเราก็ต้องไปเรียนนะคะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเรา
นี่ ไหนได้อะไรบ้าง
ได้ ไก่ย่างแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็ไข่ปิ้ง
กินง่ายอยู่ง่าย
อ๋อราคาย่อมเยา
บีเอาสันหวา
ต่อไปเราก็จะไปพีตาโคน
โอเคนึกว่าลืมละ
ใช่ ยังยังไม่ถึง
ก่อนจะไปผีตาโขนไปนี่ก่อน
ไปไหน
ผีทะเล
ตรงไหน
<laughs> นี่ไง แข้งไหน
คนดู
มาแข้งเลย
ใช่อันนี้เป็นบิ๊กไบค์
เขาน่าจะไปเขาคอมาเลย
ใช่
นี่คุณไปมา
ไม่เป็นแต่สาวไม่แต่สวยๆอ่ะ
ผู้สาวสวยเกิน
ไม่แต่สวยๆทุกคน โอ้ยดู
หนุ่มๆก็หล่อนะ ดูสภาพเราสองคนเมื่อเทียบกับเขา
ใช่ โคตรชิวอ่ะ เฮ้ยอันนี้โคตรน่ารักอ่ะ พี่ผู้หญิง
เออผู้หญิงผู้หญิง
ผู้ชายแต่ว่าผู้ชายแบวมากรถก็โคตรเท่อะ
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ตรงนี้ ไม่อันนี้ The Thunder
คือ
สงครามส่งด่วน เนี่ยนายนายได้เป็นหัวแถวแล้ว
เท่จัง
เป็นไงประหยัดปะ
ไม่เราแวะปั๊มอีกแล้ว
พิซซ่า
ทุกคน
พิซซ่าผ่าไปสุอุ้ยบิ๊กไบค์ ไอ้ซัดเอ็กสิบ
เรายังไม่ถึงเลยอ่ะเราง่วงนอนไปแบบโคตรหลายรอบหลายรอบมาก
กี่รอบแล้ว
เราแบบโอ้ my god เราลืมตาขึ้นมา
ไม่เป็นไรหรอก เราเรียกว่าเปิดหูเปิดตา อยู่บ้านก็ง่วงนอนปะก็นอนอยู่บ้านก็นอนนอนแล้วก็เป็นไง กิน กินแล้วอะไร
กินแล้วก็นอน
นอน นอนแล้วก็
กิน
อ้วนนี่เอาไหม
เดี๋ยวนี้ก็กินเหมือนกันดูดิพาแวะปั๊มอีกแล้ว
ไม่ได้นอนเอาแม่ปั๊มไม่ให้ไปเข้าห้องน้ำไม่ให้มากิน
นี่ คือมาเซเว่นแล้วบอกว่างบประหยัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอ ไม่รู้ ดูหน้าเราไปก่อน หลังเราคือ เราจะไปแล้วเราเรากำลังจะออกไปแล้วใช่ไหมจากปั๊มนี้
ใช่แล้วก็จะขึ้นยาวเลย
ใช่ เย่
เย่
ลบร้อยหนึ่งเรา
กี่เซเว่นละ
มันน่าจะเลย มันน่าจะเซเว่นละร้อย
กี่เซเว่น
<laughs> แล้วเราไปดูตอนที่เราถึงนู่น
ตึงโคตรตึงอ่ะ
โคตรตึงอ่ะโคตรตึงโคตรรอโคตรอันตราย
ไม่มีเสื้ออะไรนะเสื้อแบบเสื้อทีมเขาอ่ะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่โคตรตึง
เฮ้ย
ตึงปะ
อันนี้มันเป็นแก๊งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้คนบ้านไหนวะ
โอ้ย
เราถามเราเลยไอ้คนบ้านไหนวะ ก็บ่ค่อยหน้าตาคือบ่คือคนบ้านข่อยวะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงดิเป็นแก๊ง
เออมันสร้างพูดแบบ ทางนู้นนะบิ๊กไบค์ว่ะ
เฮ้ย
กำลังออกแล้วว่ะดูดิ
ไป โคตรเท่อะ อุ้ยเฮ้ยพี่ที่เราเห็นอยู่เขาค้อ
ก็ถูกอยู่ นี่เขา
ไม่ใช่
เขากำลังจะไปเขาค้อแหละ แต่ว่าก็งงนะทำไมเขายังมาไม่ไม่ทันเราเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงทุกคนทุกคนเห็นว่าที่เขาใส่ชุดอะไร อะไรก็อาจจะเป็นรถเลย โคตรตึง
เขาไปเที่ยวกันเนี่ย ของเรามาทำอะไร
กลิ่น
แก๊งแก๊งแก๊ง เหมือนแก๊งนักเรียนนะ แก๊งนักเรียนมัธยมอย่างเงี้ยไหม เราไปเลี้ยวเลี้ยวขวานี่กันนะ
นี่
โคตรตึงอ่ะ
โคตรตึงบอกเลยทรงทำงานอ่ะ
ตัวแบบแบบแบบ
โอ้ยคน
เฮ้ย มันถึงแล้วปะ
อันนี้มันอยู่ไหน อันนี้อยู่ไหน
ถ้าเบิกไหม
ไม่รู้
ใช่
อืม
ใช่มันถึงแล้ว
เยอะมากเยอะมากคนเยอะ อุ้ยกอดแอลกันฟินเลย
ซ่าถึงแล้ว
เขาเรียกว่า
ด้านซ้าย หันมาดู
ทุกคนเราไม่เคยมานะ
ป่ะพาไปดูทับเบิกกันไป
ไปดูกัน
ปีนไปเลย
แล้วแต่ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องไป เราไปเปลี่ยนชุดก่อน
โคตรซิวโคตรซิว
ใช่มันชิวเกินไป ไปดูกัน ใกล้ถึงแล้ว
ตายกันไปแล้ว เป็นไงไหม
หูอื้อแล้วก็ เวียนหัว
คุณยายแม่งสุด
พูดอะไรน่ะ คุณยายใช่หรอ
เท่มาก
ไม่ใช่
พี่
คุณพี่ มันดูคาดหวังปะ
มันดูข้าง
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เหมือนมีหมอก หมอกแบบปิดอันนี้เลย เสาอากาศ เสา
หมดเลย
ไม่มองไม่เห็นแล้วอะไม่ต้องมองแล้ว
เห็นตรงไหน
แต่หมอกจริงอะมองไม่เห็นอะไรเลยมองข้างล่างก็ไม่เจอ มันมองเห็นอะไรปะนี่ก็มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแบบเหมือนเหมือนป่าป่าล้างอะ อ๋อนี่เขาเปิดไฟสูงใช่ปะ ชิวๆ ไม่ชอบมองไม่เห็นแล้วอะ
เจ
ถึงแล้ว
ผมพาคุณมาถึงแล้ว เออ พาคุณมาถึงแล้ว
อุ้ยอุ้ยใจเย็นๆ โอ้ยวัยรุ่นอย่างเยอะ
นั่งตัวเก่งเหรอ เป็นไง น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก มันจะมีโค้งที่แบบน่ากลัวน่ากลัวที่มันจะแบบแคบๆแล้วก็สูงๆขึ้น
รถรถสไลด์เลย
น่ากลัวมาก แล้วก็ แล้วเราก็หูอื้อมาก
เวียนหัวนิดๆยังไหว
ไหวชิว
เลือดเลือดไม่เลือดไม่มีอยู่หน้าแล้ว
ไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้ประมาณ สิบโมงครึ่ง
สิบโมงยังเป็นแบบนี้เลย
แบบเหมือนตอนหกโมงเช้าอะ แล้วหกโมงเช้าจะเป็นแบบไหน แปลงร่าง เรามัดผมแล้วนะคะทุกคน
ไป
มันเหลียวหูตึงเลยอะ
เราจะพาไปสัมผัส บรรยากาศ บนยอดเขาภูทับเบิก
ใช่
ไปพาเพื่อนๆไปดูกัน
โอเคขอใส่เสื้อแขนยาวก่อน
<laughs> โอ้แต่ว่าเขาก็มากันเยอะเลยนะ
ใช
โคตร่สุด มาครับ โอ้เย็น
อืมได้กลิ่นควันรถ
เอ้า แล้วทำไมใส่เสื้อดึงเสื้อ เออใส่อย่างนั้นสบายดีกว่า โอเคอันนี้ดูสวยกว่า
มองไม่เห็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ครับ ดูครับ โอ้ยอมรับเขาสุดๆเลย เขามากันว่า <laughs> มองเยอะมาก แล้วคนก็แบบ มากันเต็มเลย ว้าย เดี๋ยวดิ มองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวดูภูเขาตรงนี้ไม่เห็นนะ
เอ้ยแต่ว่าตรงนี้โคตรเย็นนะ
สดชื่น อืม จัด
หนาวเย็นๆแล้วก็จะมีวัยรุ่นขับรถแต่ง
อ่าเดี๋ยวมาทางนี้กันปะ มาถ่ายรูปให้
ถ่ายตรงไหน
โอเค
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บน ภูทับเบิกเอ้ย <laughs> ภูทับภูทับเบิกแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
อยู่ที่สูงที่สุด
จุดสูงสุดของภูทับเบิกแล้ว
ใช่
ถ้าเราจะมาเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้เขาจะทำป้ายเป็น
มานี่มานี่ อะไรนะเหมือน ก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นหรอก
เหมือนหน้าหนาวจัดอะไม่ใช่เย็น
ก็เย็น ไปนะคะทุกคนต่อไปเราจะไปกินข้าวกันทั้งที่เพิ่งกินข้าวมา กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีก
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สุดยอด
เฮ้ยดูด้วยเหรอ
คนดู ดู ชอบอันนี้ เป็นคนไทยหนึ่งวัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมก็จะเลื่อนเฮ้ยใจเย็นรอด้วย โอ้ดูเขา เฮ้ย อยู่ท่ามกลางแบบเหมือนรู้มีความรู้สึกเหมือนนางฟ้าปะ
ปกติก็เป็นนางฟ้า
อุ้ยโคตรสวย จ้าดูนี่สิ เธอไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นลิซ่าสวยมากเลย
ฮะ
ครั้งแรกนะ ไม่เราไม่เคยเราเลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ชอบไหม
ปกติไปแต่ทะเลชอบ
สูดหายใจเข้าดูที่นี่
เดี๋ยวเรามากับนางอีกนะ
อยู่หน้าห้อง โอเค
ตอนนี้เราโต
เรานี่เราเจอ ไป โอ้ย นี่ โอ้ยสวยไหม
ตอนนี้หนาวมากสวย
หนาวไหม ดูสิ
ทุกคนตอนนี้คือเราเพิ่งกินข้าวเสร็จ
เรากินข้าวกินอะไร
โคตรอิ่ม กินหมูกระทะ
หมูกระทะมากินไกลจัง
แต่เมื่อกี้ เราเดินลงมาจากตรงนั้นเลย สวยมาก
สวยมากดูดิ อู้แต่ประเด็น ดูดูดูหมอกมันกำลังแบบ วิ่งไปเลยนะ
จริง
สวยบรรยากาศดี
สุดๆเนี่ยหนาวสุดๆดูเมื่อที่สาวเสียงอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยนะ เช่
ตอนนี้เรากำลังจะลงเขา มาดูกันนะคะทุกคนว่าตอนลงเขากับตอนขึ้นมาความรู้สึกมันจะเป็นแบบไหนนั่นไงพี่เขาขี่ไป
เอา
Sound right, boy.